สวัสดีค่ะ มาพบกับโหรส่วนตัวค่ะ กับคำพยากรณ์ฉบับพิเศษพิเศษอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเรื่องพรหมชาติชะตาของปี หกหก นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟังนะคะ ฝากทุกๆคนค่ะ ช่วยกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ตามแบบฉบับของพรหมชาติชะตาทั้ง สิบสอง เรือนนะคะ เป็นการดูแบบกว้างๆค่ะ ในแต่ละช่วงอายุกับคำพยากรณ์ดวงในแต่ละบุคคลนั้นนะคะ เป็นการดูแบบง่ายๆค่ะ แต่ว่าค่อนข้างที่จะแม่นยำและก็ละเอียดสูงมากเลยทีเดียวนะคะ เอามาเตือนให้ระมัดระวังและก็เป็นเข็มทิศในการวางแผนในแต่ละปีกันนะคะ ดูแบบง่ายๆกันนะคะ ให้ใช้อายุเต็มในการดูค่ะ เช่นอายุ ยี่สิบ ปีกับอีก ห้า เดือนนะคะ ให้เอา ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ค่ะ แล้วนับเริ่มต้นจาก เจ ดี นะคะ ผู้ชายค่ะ นับเวียนไปทางขวาค่ะ ผู้หญิงนับเวียนไปทางซ้ายนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายค่ะ ให้นับหนึ่งที่ เจ ดี ค่ะ เวียนไปทางขวานะคะ นับสองที่ฉัตรเงินนะคะ แล้วก็นับสามที่คนคอขาดค่ะ นับสี่ที่เรือนหลวงนะคะ นับเวียนไปเรื่อยๆค่ะ ทวนเข็มนาฬิกานะคะ นับให้ครบตามอายุเต็มปัจจุบันนะคะ ส่วนถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ก็ให้นับหนึ่งที่ เจ ดี เช่นกันค่ะ เวียนไปทางซ้ายนะคะ แล้วก็นับสองไปที่ทางนาคราชค่ะ นับสามแม่มดนะคะ แล้วก็นับสี่ที่พ่อหมอค่ะ เวียนไปเรื่อยๆตามเข็มนาฬิกาค่ะ นับให้ครบตามอายุเต็มปัจจุบันนะคะ นี่คือเป็นการเช็คเบื้องต้นค่ะ ว่าปีนี้ตัวคุณอายุเต็มเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ตกอยู่ในเรือนอะไรค่ะ ให้ดูคำพยากรณ์ประจำเรือนนั้นๆ ได้สรุปมาให้แล้วนะคะ รวมไปถึงดูตามช่วงอายุด้วยนะคะ ชะตาชีวิตของท่านในปีนั้นนะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้าง มาดูกันเลยละค่ะ เรือนที่สิบค่ะ ถ้าตกพ่อหมอนะคะ สำหรับผู้ชายที่อายุเต็มค่ะ ยี่สิบสอง ปี สามสิบสี่ ปี สี่สิบหก ปี ห้าสิบแปด ปี เจ็ดสิบ ปีบริบูรณ์ค่ะ ผู้หญิงที่อายุเต็มค่ะ สิบหก ปี ยี่สิบแปด ปี สี่สิบ ปี ห้าสิบสอง ปี หกสิบสี่ ปี และ เจ็ดสิบหก ปีบริบูรณ์นะคะ จะเป็นช่วงปีที่ดีค่ะ จะมีคนคอยช่วยเหลือ จะได้พบกัลยาณมิตร หรือมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้ความเมตตาและเกื้อหนุนนะคะ จะมอบโชค มอบลาภ มอบโอกาสสิ่งดีๆให้กับเจ้าชะตาค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินการงานนี้ล่ะค่ะ คนที่ทำงานประจำหรือทำงานอยู่ในองค์กรหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งนะคะ คุณมีโอกาสที่จะก้าวหน้าในหน้าที่การงานค่ะ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การส่งเสริมค่ะ งานอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่ถ้าทำก็ได้ค่ะ ผลประโยชน์ค่าตอบแทนนะคะ ตกอยู่ที่ตัวคุณเยอะอยู่พอสมควรนะคะ ถ้าเป็นงานค้าขายนะคะ งานฟรีแลนซ์ ธุรกิจอาชีพส่วนตัวค่ะ งานอิสระพวกนี้นะคะ ถือว่าดีค่ะ ไปได้เรื่อยๆค่ะ แม้อาจจะไม่ได้ราบรื่นมากนักค่ะ อาจจะมีติดๆขัดๆอยู่บ้างเป็นบางช่วงนะคะ แต่อาจจะเป็นปัญหาที่มีทางออกค่ะ สามารถแก้ไขได้นะคะ มีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนอยู่ดีนะคะ ใครที่เคยมีเรื่องกังวลใจหรือทุกข์ร้อนใจปงไม่ตกนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาค่ะ โดยเฉพาะผู้ชายค่ะ ปีนี้จะมีทางออกให้ค่ะ หรือเรื่องราวความกดดันในหัวใจค่ะ จะทุเลาเบาบางลงไปนะคะ ถือว่าเป็นปีที่ดีนั้นล่ะค่ะ จะมีความเป็นอยู่ที่สุขสบายค่ะ อุดมสมบูรณ์ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ มีคนเกื้อกูลนะคะ คอยให้การสนับสนุน จะได้โชคได้ลาภจากผู้อื่นอยู่เรื่อยๆนะคะ บางอย่างก็ได้มาแบบง่ายๆด้วยค่ะ โดยเฉพาะได้มาด้วยความเสน่หานี่ล่ะค่ะ ดังนั้นการพูดการจาก็ขอให้พูดดีๆ เจรจาดีๆ ทำตัวดีๆค่ะ มีความนอบน้อม มีสัมมาคารวะเหล่านี้ล่ะค่ะ จะยิ่งส่งผลดีต่อเช่าชะตามากขึ้นค่ะ จะได้รับความเมตตา จะได้รับความเอ็นดูเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ส่วนสุขภาพสำหรับผู้ที่ยังเจ็บป่วยไม่สบายอยู่ในช่วงที่ผ่านมานะคะ มีโอกาสจะหายได้หายวันหายคืนนะคะ ในช่วงปีนี้ด้วยค่ะ จะได้พบหมอดี จะได้ยาที่รักษาได้ถูกโรคนะคะ ยิ่งถ้าใครที่ไม่มีโรคประจำตัวนี้นะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงในช่วงปีที่ผ่านมาค่ะ ปีนี้ยิ่งจะดีค่ะ สบายใจหายห่วงค่ะ ไร้กังวลได้นะคะ ร่างกายมีความอุดมสมบูรณ์ค่ะ ถึงแม้หากเป็นไข้ขึ้นมาจริงๆนะคะ เดี๋ยวเดียวนะคะ เดี๋ยวก็หายเองได้ไม่ยากเลยนะคะส่วนความรักนะคะสำหรับหนุ่มสาวค่ะ จะได้พบคู่ได้พบคนถูกอกถูกใจในปีนี้ด้วยนะคะ จะเป็นคนที่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาแนะนำเข้ามาให้นะคะ หรือมีพ่อสื่อแม่ชักเข้ามาให้ค่ะ หรืออาจจะเป็นคนที่ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เขาเห็นดีเห็นงามด้วยค่ะ คุณพ่อคุณแม่เขาโอเคนะคะ และที่สำคัญค่ะ เขาจะเป็นคนที่ดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ คนที่จะเข้ามานี้นะคะ สามารถเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะสามารถฝากผีฝากไข้ได้เลยนะคะ ถึงแม้เรื่องของความสวีทเรื่องของความหวานจะไม่เก่งไม่หวานมากนักนะคะ แต่อยู่ด้วยกันแล้วมีอนาคตดีเลยทีเดียวนะคะ ส่วนคนมีคู่นะคะ รักกันดีค่ะ แต่ปีนี้นะคะ เจ้าชะตาจะเหนื่อยหน่อยนะคะ อาจจะต้องรับบทบาทดูแลทั้งครอบครัวค่ะ และชีวิตจะได้เดินทางบ่อยด้วยนะคะ เวลาส่วนมากก็อุทิศไปกับงานค่ะ เวลาส่วนตัวไม่ค่อยจะมีมากนักหรอกนะคะ แต่ว่าดีหน่อยนะคะ ช่วงที่ดวงดี ช่วงที่มีคนคอยอุปถัมภ์ รีบเร่ง รีบไขว่รีบคว้าภายในปีนี้ ดีมากเลยนะคะ ขอให้อดทนกับการทำมาหากินเงินทองนะคะ กับการสร้างเนื้อสร้างตัวให้ดีก็แล้วกันนะคะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็คือคำพยากรณ์พรหมชาติชะตาทั้ง สิบสอง เรือนค่ะ เอาไว้เป็นเข็มทิศของชีวิต ไว้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ความสำเร็จจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับพื้นชะตาของแต่ละบุคคลไปนะคะ หากตกดีก็จะยิ่งดียิ่งขึ้นไปเสริมบารมีขึ้นไปอีกนะคะ หากตกเสียให้พยายามนำไปแก้ไขปรับปรุงค่ะและคอยเฝ้าระมัดระวังให้มากขึ้นนะคะ เพื่อความสงบ เพื่อความปลอดภัย ให้พบเจอความสุข ความเจริญรุ่งเรือง และมีความสงบสุขในชีวิตด้วยนะคะ และขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขค่ะ สมปรารถนาทุกประการ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศประกาศว่าฤดูหนาวก็จริง แต่ยังมีร้อนกับฝนอยู่นะคะ ระมัดระวังด้วย อากาศเปลี่ยนแปลงมากเลยนะคะ เป็นห่วงจริงๆค่ะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็บ๊ายบายค่ะทุกคน